สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยสำหรับคลิปวันนี้นะคะ จะเป็นดวง 12 ราศีนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2567 หรือ 2024 นั่นเองนะคะ เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายของปี 67 เลยทีเดียวนะคะ ก็สำหรับดวงรายเดือนกิ่งฟ้าจะทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถติดตามดวงรายปีที่กิ่งฟ้าจะทำสำหรับปี 2568 หรือ 2025 กันได้นะคะ ติดตามในช่อง YouTube กิ่งฟ้า 2465 ในช่องตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีอัปเดตเรื่อยๆ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ได้เลยนะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ แล้วก็ขอให้ทั้งกายและใจของทุกท่านนะคะแข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีแต่วันดีๆ แล้วก็เป็นปีที่ดีในปีหน้านะคะ เรียกว่าเป็นเดือนสุดท้ายจริงๆนะคะสำหรับการทำนายดวงของกิ่งฟ้าเป็นทำนายโดยภาพรวมนะคะ เรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสตินำเป็นงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตา ไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะเรามาดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์แล้วก็มารับพลังงานดีๆนะคะกำลังใจดีๆจากกิ่งฟ้าได้เลย แล้วก็รวมถึงถ้าไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะพูดสื่อสารผ่านไพ่ให้กับทุกท่านได้รับฟังนั่นเองนะคะ ถ้าท่านใดต้องการที่จะปรับการพูดของกิ่งฟ้าหมายถึงว่าปรับความเร็วความช้าใน YouTube จะมีปุ่มฟันเฟืองอยู่ด้านขวาบนนะคะเขาเรียกว่าบางคนอาจจะโอเคกับ normal speed แบบนี้เป็น speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าอยากจะปรับให้เร็วขึ้นหรือช้าลงก็กดตรงฟันเฟืองนะคะ ไปกดตรงคำว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ จะเพิ่มขึ้นลดลงก็ได้หมดเลยแล้วแต่เราเลยนะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ กิ่งฟ้าคิดว่าเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2567 นะคะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะ ราศีตุลค่ะ Fulfillment Delight Eight of Swords Nine of Cups The Chariot Page of Wands The Sun King of Wands The Empress The Lovers Six of Wands Seven of Swords Ten of Pentacles and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Page of Swords โอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไรบ้าง อันดับแรกนะคะ จะบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเองน่าจะมีอะไรที่ต้องทำหลากหลายอย่าง เป็นเหมือนประเภท multitasking <laughs> ต้องจัดการงานราษฎร์งานหลวงฉันต้องจัดการหมดเลยนะคะ ช่วงนี้คือแต่โชคดีหนึ่งอย่างคือคุณมีคนคอยสนับสนุน อาจจะแบบว่าเจอ คนรอบข้างที่ดี เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีเจอลูกน้อง เจอเจ้านาย หรือว่าอาจจะเจอใครสักคนที่คอยให้กำลังใจในการดำเนินชีวิตหรือว่าชีวิตการทำงาน การเรียน หรือว่าการเงินก็ตามแต่ คือเหมือนยังมีคนคอย support คุณนะคะ ในด้านต่างๆอยู่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ฉะนั้นเลยบอกว่าอย่าไปกลัวค่ะ เรื่องความเหนื่อยเป็นเรื่องปกติ กิ่งฟ้าเองก็เหนื่อยนะคะ เวลาทำงานเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้เลยบอกว่าอาจจะแปลว่ามีเรื่องหลายๆอย่างที่เราจะต้องแบบทำต้องเติมเต็มกับมัน แล้วก็ คุณช่วงนี้คุณจะมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมในหลายๆด้าน คือมันเหมือนกับว่ากำลังผ่านพ้นวิกฤต ผ่านพ้นสิ่งที่เลวร้าย สิ่งที่มันไม่ดีนะคะ ที่ผ่านมาถ้ารู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยมันจะคลี่คลายหรือว่ามีทางออกให้กับปัญหาที่เข้ามานั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคุณเองจะ อาจจะถ้าสมมติใครกำลังค้าขายหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำเจรจาช่วงนี้จะโดดเด่นมากๆเป็นพิเศษ แล้วคุณจะเป็นที่รักเป็นที่เมตตา มีความเจริญรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ในชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง เรียกว่าดวงของคุณขึ้นในทางที่ดีนั่นเองนะคะ แล้วก็บางคนถ้าคิดจะออกบ้านหมายถึงว่าออกรถ หรือว่ามีบ้าน หรือว่าขยับขยายกิจการ หรือว่าอาจจะแปลว่า มีการซื้อของชิ้นใหญ่ก็คือสามารถทำได้ซื้อได้นะคะ เป็นของขวัญให้กับตัวเอง หรือว่าอาจจะได้รับมันมาก็เป็นได้นะคะ มรดกตกทอดก็เป็นได้ หรือว่ามีคนมอบอะไรที่แบบมาด้วยความเสน่หาก็ยังได้เลยนะคะ แต่หนึ่งอย่างก็คือช่วงนี้เนี่ยคุณจะพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่ง คือถ้ามองในมุมนึงอะค่ะ คือถ้าสมมติว่ามันมีเรื่องอะไรที่มันแบบ เป็นปัญหาอยู่แล้วคุณสามารถไปแก้ไขมันได้จากร้ายกลับกลายเป็นดีได้จริงๆนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณสามารถพลิกสถานการณ์จากที่มันเลวร้ายกลับกลายเป็นแบบไปตามที่เราตั้งใจเอาไว้ หรือว่าคุณเองจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้นะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะมีงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง หรือว่าเราเองอาจจะไปร่วมงานเลี้ยงเฉลิมฉลองก็เป็นได้ เพราะพลังงานมันขึ้นความสำเร็จ หรือว่าอาจจะมีข่าวดีงานเฉลิมฉลองนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Nine of Swords Two of Pentacles มีงานต้องทำหลากหลายอย่างจริงๆนะคะ Five of Wands นะคะ Queen of Wands The Magician คือหนึ่งอย่างที่เป็นคำเตือนก็คือช่วงนี้เนี่ยให้คิดก่อนพูดนิดนึงนะคะ ถึงแม้กิ่งฟ้าจะบอกว่าคำพูดคำเจรจาของคุณโดดเด่นมากๆ แต่ถ้าจะโดนหรือว่า
ถ้าจะเป็นปัญหาอะไรมันจะเป็นปัญหาคนใกล้ตัว อย่าให้คนใกล้ตัวมาหักหลังเราได้นะคะ คุณต้องรอบคอบ ต้องดูดีๆ ต้องมีสติในการพิจารณาหรือไตร่ตรองในเรื่องต่างๆ แล้วก็ให้คิดก่อนพูดหรือเจรจาออกไป จะได้ไม่เกิดปัญหาที่แบบเกิดการทะเลาะกัน การมีปัญหากันกับคนหมู่มากนั่นเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ต้องแบบเขาเรียกว่าต้องมีความระมัดระวังกับปกตินิดนึงละกัน แต่อาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ นี่ทำนายโดยภาพรวมอยู่ดี แต่ การที่ดูดวงเนี่ยกิ่งฟ้าบอกเสมอเราต้องเป็นมนุษย์เหนือดวงหรือดูเอาไว้เพื่อเป็นเหมือนแนวทางเฉยๆเนาะว่าถ้ามันจะเกิดไม่เกิด ก็สุดแล้วแต่ละบุคคลนะคะ แต่พลังงานอีกหนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าเห็นก็คือช่วงนี้ในเรื่องสติและปัญญาของคุณดีค่ะ ฉะนั้นอะไรที่มันเป็นปัญหาคุณสามารถจัดการได้อยู่ดี ไม่ต้องไปกลัวมันเลยนะคะคิดซะว่าทุกอย่างที่มันเข้ามามันแค่บททดสอบให้กับเราทุกคนเจอได้ ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะคะ แล้วก็ต้องมีหลากหลายเรื่องที่ต้องทำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ทำงานมือเป็นระวิงหรือบางคนอาจจะแปลว่ามีอาชีพเพิ่มเข้ามา หรือบางคนอาจจะแบบมีอาชีพหลักมีอาชีพเสริม บางคนอาจจะในหนึ่งอาชีพต้อง multitasking คือทำอะไรหลากหลายอย่างมากจริงๆนะคะ แต่มันมีเรื่องบางเรื่องที่เราจะต้องแบบไปช่วยเหลือคนอื่นเยอะนิดนึงในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นอาจจะแบบเหนื่อยปากเปียกปากแฉะในการ ช่วยเหลือคนอื่นในบางครั้งบ้าง แต่คิดซะว่ามันคือหน้าที่ของเรานะคะ แล้วก็ บางคนอาจจะบอกว่า กิ่งฟ้าจะบอกว่ากิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครนะ ถ้าเราทำอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน ไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์ปัญหาจะก่อเกิดนะคะ หรือความลับจะเปิดเผยนะ กิ่งฟ้าบอกเอาไว้เลยนะคะ แต่สุดท้ายถ้าสมมติเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องไปกลัวนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยไพ่ขึ้นการแก้อาถรรพ์มันเหมือนกับว่าคุณสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ อะไรที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุออกไปในเรื่องการทำงานนะคะ ช่วงนี้ต้องทำอะไรแบบอย่างรวดเร็ว มันอาจจะมีแบบสิ่งที่เราต้องรีบบรรลุ หรือว่ามีงานที่แบบต้องเรียกว่าหางจุกตูเหมือนกัน ก็คือต้องรีบทำให้แบบ on task อะค่ะบางคนอาจจะบอกมีงานด่วนเข้ามาเยอะมากในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นพยายามจัดการบริหารเวลาดีๆแล้วกัน แล้วก็ไพ่ขึ้นคำว่าชื่อเสียงโด่งดัง คุณอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำอาจจะได้รับการชื่นชมชื่นชอบ แล้วก็ไพ่ขึ้นการฟื้นฟู ฉะนั้นอะไรที่มันไม่ดีจะมีเหตุออกไปค่ะ กิ่งฟ้ายังเชื่อเสมอว่าการทำงานของคุณดีนะ แต่แค่ว่าอะไรที่กิ่งฟ้าอยากให้คุณระมัดระวังก็เตือนไปหมดแล้วนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือช่วงนี้คุณจะมีไฟในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะสำหรับ ในเรื่องของการเรียนนะคะเป็นยังไงบ้าง Knight of Wands นะคะ Four of Swords Two of Wands Four of Cups Temperance นะคะ ในเรื่องการเรียนถ้าใครจะไปเรียนต่อต่างประเทศหรือเรียนภาษาเพิ่มช่วงนี้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ มีการเลือกมีความคิดในการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเรียนหรือว่าการไปเรียนต่อที่ไหนหรือเปล่าเป็นไปได้เหมือนกันแต่ไพ่ขึ้นชีพจรลงเท้าเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษามากๆเลยนะคะการเรียนของคุณโอเคมากๆแต่แค่ว่าต้องพยายามเตรียมฟิตร่างกายฟิตสมองคือมันเหมือนแบบช่วงนี้อาจจะต้องอ่านหนังสือเยอะหรือว่าบางคนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้ฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆการเรียนของคุณโอเคมากนะคะแต่แค่ว่ามันอาจจะต้องแบบใช้ความเพียรพยายามหรือลงมือทำค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะเป็นกำลังใจให้คุณมากๆเลยค่ะการตัดสินใจของคุณเดี๋ยวคุณจะตัดสินใจได้ถูกต้องหรือว่าจะรู้ว่าเราต้องไปในทิศทางไหนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะโอเคเรามาดูต่อนะคะสำหรับในเรื่องการเงินค่ะเป็นยังไงบ้าง The Hermit ขึ้นมาค่ะ The Hangman ขึ้นมานะคะ Ten of Cups ขึ้นมา The Emperor นะคะแล้วก็ Two of Cups นะคะพลังงานนะคะจะบอกว่าการเงินของคุณช่วงนี้เนี่ยมันขึ้นว่าโอเคนะคุณอาจจะได้แรง support มาจากครอบครัวก็ได้หรือว่ามรดกตกทอดคุณอาจจะได้มาคุณน่าจะได้เงินมามากกว่า1ช่องทางแต่การเงินของคุณน่ะเขาเรียกว่าไม่ดีไม่แย่ปกติดีไม่เดือดร้อนอะไรแล้วก็ หนึ่งอย่างก็คือต้องมีสติในการใช้ตังค์ช่วงนี้อาจจะใช้เงินเก่งแต่คุณก็หาเงินเก่งแหละแต่ในเวลาเดียวกันการเงินของคุณน่ะ หนึ่งอย่างขอเตือนเลยว่า ถ้าสมมติคุณจะ ผ่อนอะไรทำได้นะแต่คุณต้องมั่นใจว่าตัวเองจะสามารถผ่อนได้ถ้าสมมติว่าซื้อของชิ้นใหญ่มากๆอย่างเช่นบ้านรถอ่ะมันก็ซื้อได้แต่คุณต้องดูกำลังของคุณเองว่ามากน้อยแค่ไหนที่คุณไหว แต่ถ้าซื้อแบบเป็นของจำเป็นที่เราต้องใช้สมมติบางคนบอกว่าจำเป็นต้องซื้อมือถือใหม่อ่ะมันก็บางคนอาจจะต้องใช้การผ่อนอ่ะอย่างเงี้ยมันถ้าสมมติเราไหวมันก็โอเคนะคะเพราะไพ่มันขึ้นว่าบางท่านอาจจะแบบมีการซื้ออะไรบางอย่างที่ต้องผ่อนในช่วงนี้เยอะหรือว่าอาจจะแปลว่ากำลังจะไปกู้ธนาคารเพื่อเปิดธุรกิจหรือทำกิจการอะไรบางอย่างหรือว่ากู้เพื่อซื้ออะไรบางอย่างก็เป็นได้มันมีโอกาสผ่านสูงมากๆถ้าเอกสารเราไม่ตกหล่นอะไรใดๆนะคะหรือไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบไปแบบทำอะไรผิดพลาดแต่กิ่งฟ้ามองว่ายังไงก็ผ่านอยู่ดีนะคะแต่ไพ่มันขึ้นว่ามันเหมือนกับว่าช่วงนี้มันเหมือนมันได้เงินมาจากการที่แบบเราเหมือนสืบทอดมามันเหมือนมรดกหรือว่าได้มาจากการที่แบบเราอาจจะทำงานที่ผ่านมาหลายเดือนแล้วแบบกว่าจะเงินออกอะไรเงี้ยอีก 2-3 เดือนผ่านมาก็เป็นได้ยังไงก็ได้บางท่านอาจจะมีการเซ็นสัญญาทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะคะมันก็จะเหมือนกับว่าได้เงินเพิ่มมาอีกช่องทางนึง หรือว่าอาจจะแปลว่ามีการ ทำธุรกิจร่วมหุ้นกับใครก็เป็นได้เพราะไพ่ขึ้นพันธสัญญาอะไรบางอย่างนะคะแต่เงินของคุณก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรค่ะเพราะว่าไพ่ยังขึ้นว่ามีเงินพอที่จะเหมือนเป็นหนึ่งเอาไปทำบุญได้มันแปลว่ามีเงินเหลือใช้ในระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้แบบ การทำบุญไม่ต้องมากมายกิ่งฟ้าบอกเสมอมันอยู่ที่ตัวเรานะคะแต่ไพ่ขึ้นว่าเงินของคุณโอเคมากๆในช่วงนี้แล้วก็พลังงานสถิตมันแปลว่าคุณมีอำนาจบารมีในการที่จะแบบว่าทำมาหากินในการหาเงินอยู่แล้วเป็นทุนเดิมฉะนั้นไม่ได้เดือดร้อนอะไรค่ะแต่ไพ่ก็ขึ้นว่าเงินมันแบบเขาเรียกว่าไม่ถึงขั้นจะต้องแบบวิอภิมหาเศรษฐีร่ำรวยอะไรเขาเรียกว่าพอมีพอกินแล้วก็ ใช้อย่างเพียงพอกิ่งฟ้าบอกเสมอนะเวลาใช้ตังค์อ่ะ เราต้องใช้อย่างเพียงพอแล้วก็มีสติในการใช้ตังค์แล้วก็แบ่งแยกเงินให้ชัดเจนในแต่ละวันด้วยละกันนะคะสำหรับความรักคนโสดสนิทค่ะเป็นยังไงบ้าง คนโสดช่วงนี้นะคะกิ่งฟ้ามองว่ามันจะมีคนให้เข้ามาเลือกสรรแต่ไพ่ก็ขึ้นว่าตัวเราเองลึกๆแล้วอะค่ะมันเหมือนกับว่าอยากมีใครแต่ก็ขี้เกียจคุยหรือว่าเราโอเคกับความโสดแบบนี้เราโอเคกับการที่แบบไม่ต้องมีใครมากมายอะไรเงี้ยก็เป็นได้พลังงานเลยขึ้นเป็นลักษณะว่ามันจะมีคนเข้ามาให้เลือกสรรแต่ลึกๆแล้วเราก็เหมือนอยากอยู่คนเดียวไม่ได้แบบจะต้องแบบมีใครก็เป็นได้ฉะนั้นช่วงนี้โสดอาจจะอยู่โสดไปก่อนหรือว่าโสดแต่แบบมีคนคุยกรุบกริบไม่ได้ผูกมัดอะไรกับใครก็อาจจะมีในลักษณะนั้นเข้ามานะคะโอเคเรามาดูต่อคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนจะมีโอกาสชัดเจนไหม Queen of Pentacles Nine of Pentacles Justice ก็คือพลังงานขึ้นว่าทำยังไงได้อย่างนั้นก็จะเป็นเหมือนว่าถ้าที่ผ่านมาเราคุยกันมาตลอดกิ่งฟ้ามองว่าเป็นไปได้ว่าจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเดี๋ยวคุยบ้างไม่คุยบ้างหรือนานๆคุยกันทีกิ่งฟ้ามองว่ามันอาจจะชัดเจนได้ยากนะคะก็คืออยู่ที่การกระทำที่ผ่านมานะคะมันจะส่งผลนะคะว่าจะชัดเจนไหมอยู่ที่ตรงนั้นแหละสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ เป็นคำเตือนนะคะคือถ้าสมมุติว่าตัวเราเองรักมั่นคงกับแฟนเราและแฟนไม่ได้มีปัญหาในเรื่องบุคคลอื่นหรือปัจจัยภายนอกนะคะหรือโดยเฉพาะคำว่าชู้สาวหรือว่าปัจจัยในเรื่องของคำว่าครอบครัวที่มาขวางกั้นอะไรก็ตามนะคะกิ่งฟ้าบอกว่ายังไงก็ได้ไปต่อแต่ถ้ามีเรื่องการนอกใจหรือว่ามีการผิดศีลธรรมเกิดขึ้นหรือว่ามีปัญหาจากปัจจัยอื่นมันก็เดือนนี้มันก็มีเกณฑ์ที่อาจจะเลิกลากันได้กิ่งฟ้าไม่อยากทำนายแบบนี้เลยนะแต่ไพ่เป็นคำเตือนว่าถ้าคุณทั้งสองคน ศีลเสมอกันหรือดวงมันจะคู่กันยังไงก็ไม่แคล้วกันแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็จะมีเหตุต้องหลุดพ้นออกจากกันหรือว่าเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือเริ่มต้นชีวิตของคุณใหม่ไปในทางใครทางมันก็เป็นได้นะคะ ฉะนั้นถ้าสมมติคุณรักกันดีข้ามคำทำนายนี้ไปเลยไม่ต้องฟังข้ามคำทำนายนี้ไปเลยแต่ถ้าสมมติว่า ความรักของคุณมันเหมือนมันมีความ toxic หรือว่ามันมีการไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์ต่อกันมันจะแปลว่าเป็นการหลุดพ้นออกจากกันคือเขาเรียกว่าบุญมันจบกันเท่านี้นะคะประมาณนี้เลยนะ ก็ขอให้คุณแบบถ้ามันใช่ก็ไปต่อนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างปกติดีค่ะไปเรื่อยๆนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพถ้าใครป่วยอยู่ในตอนนี้แล้วเป็นโรคที่รักษาหายได้อาการจะดีขึ้นหายเป็นปลิดทิ้งจะไม่กลับมาเป็นอีกแล้วก็ ช่วงนี้เรามาระวังเรื่องออฟฟิศซินโดรมปวดคอบ่าไหล่มาหมดเลยนะคะหรือกล้ามเนื้ออักเสบหรือว่าบางคนอาจจะออกกำลังกายมากเกินไปหรือบางคนนั่งนานเกินไปเป็นได้หมดคือมันเกิดจากพวกกล้ามเนื้ออักเสบหรือว่า Anatomy หรือในร่างกายของเรามันเหมือนปวดร้าวได้นะคะบางคนอาจจะบอกว่าต้องไปนวดเยอะกายภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ระวังเรื่องการเดินเหินข้อเท้าหรือว่าพวกกล้ามเนื้อต่างๆเกี่ยวกับเรื่องข้อเท้าได้ด้วยสะดุดหกล้มลื่นล้มอันตรายนะคะระวังนิดนึงด้วยละกันนะคะสำหรับอีกหนึ่งอย่างเรามาระวังเรื่องระบบสายตาค่าสายตาเปลี่ยนหรือว่าอาจจะแปลว่าปวดขมับเบ้าตาหรือปวดศีรษะก็เป็นได้นะคะ เหมือนพวกจ้องจอคอมหรือว่าจ้องแบบแท็บเล็ตมือถือเยอะๆระวังนิดนึงผ่อนคลายสายตาด้วยนิดนึงแล้วกันนะคะ สำหรับเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าการทำบุญนะเริ่มจากการที่ทำกับคนที่มีพระคุณก่อนนะคะการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบแหละแต่ถ้าเริ่มต้นอยากให้ทำกับคนที่มีพระคุณก่อนถ้าเป็นไปได้อย่างเช่นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราก็อย่าลืมปฏิบัติดีกับพวกเขาด้วยละกัน แต่กิ่งฟ้าบอกเสมอว่าแต่ละคนเจอเหตุการณ์ไม่เหมือนกันกิ่งฟ้าเข้าใจกิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเฉยว่าถ้าใครดีกับเราให้ดีกลับแต่ทุกอย่างต้องทำเท่าที่เราไหวและทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนและเต็มใจที่จะทำนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรก็ได้แต่กิ่งฟ้าแค่จะดูย้ำให้ว่าเดือนนี้ทำกับอะไรแล้วมันจะยิ่งดี ไพ่ขึ้นเป็นปู่พญายมราชนะคะจริงๆการทำบุญน่ะ ทำได้ทุกรูปแบบเลยขอให้คุณทำโดยที่เราแบบโอเคจริงๆอ่ะถ้าไพ่อย่างเงี้ยขึ้นน่ะส่วนมากแล้วคืออย่างกิ่งฟ้าจะนับถือหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงหรือหลวงพ่อปานวัดบางนมโค เขาจะบอกเสมอว่าเวลาเราทำบุญเสร็จหรือทำบุญหรือสวดมนต์หรือนั่งสมาธิอะค่ะให้แผ่เมตตาให้กับปู่พญายมราชด้วยนะคะจะยิ่งดีกิ่งฟ้าทำประจำเลยนะคะ ก็ อย่างเงี้ยคือกิ่งฟ้าอยากให้คุณทำบุญไม่จำกัดละกัน สมมติจะทำบุญลงศพทานมังสวิรัติทุกวันพระทำบุญกับมูลนิธิช้างหมาแมวไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือว่าจะทำบุญกับคนกับสรรพสัตว์โรงพยาบาลโรงเรียน หรือว่าพระสงฆ์อาพาธได้หมดเลยค่ะขอไม่จำกัด1 บาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงนะคะหรือทุกครั้งที่ไปวัดอย่าลืมชำระหนี้สงฆ์ด้วยนะคะอันนี้จำเป็นนะ5 บาท10 บาทก็ได้นะคะได้หมดเลยนะแล้วก็แผ่เมตตานั่งสมาธิเป็นประจำนะคะการบทสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านสัก 9-30 จบต่อวันได้แผ่เมตตานั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 3-6 นาทีจะดีมากสำหรับชาวราศีตุลใครทำใครได้อะถ้าเราไม่ทำก็เป็นสิทธิ์ของคุณและถ้าใครทำกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะได้ทั้งจิตที่สงบมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ได้รับพลังงานดีๆมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะมันเหมือนเป็นการ clearance หรือเคลียร์สภาวะในแต่ละวันออกไปนั่นเองนะคะสภาวะด้านลบในแต่ละวันออกไปนะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญแล้วก็อย่าลืมปฏิบัติดีนะคะขอให้คุณมีสติทุกย่างก้าวแล้วก็ถ้านั่งสมาธิไม่ได้หรือสวดมนต์ไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็ลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิดูไม่ว่าจะเป็นวาดรูปวาดเขียนหรือว่าฟังเพลงปรับสมาธิหรือว่าหาเวอย่างอื่นที่เป็นงานอดิเรกที่ทำเราแบบมีจิตที่สงบหรือมีสมาธิมากขึ้นนั่นเองนะคะก็หาเวของตัวเองให้เจอขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยนะคะก็ขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ